สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน สิบโมงเช้านะครับด่านวิ่งจบเรียบร้อยนะครับรางวัลด่านวิ่งนะหลักๆก็จะเป็นตั๋วกาชานะครับเตรียมได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับสี่โมงเย็นอ่ะเวลาเดิมก็รับพร้อมกันนะครับอ่ะตู้กาชาแสงนะน่าต้องน่าจะต้องมานะครับไม่น่าจะมีการผิดพลาดนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยผมได้ รับล่วงหน้าครับทำคลิปบอกไปหมดแล้วนะครับว่าด่านวิ่งนะครับจบปุ๊บก็จะเป็นตู้กาชาธาตุแสงนะครับเป็นไก่ทองกับอนุบิสเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรโดนบิดบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ตู้กาชาปกตินะเพิ่ม rate เป็นตัวบอสกับมูนเกียร์ก็เป็นเกียร์มีดชิ้นใหม่อ้าวไม่มาเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะต้องมาดิอ่ะมานี่โอเคขวาบนขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคครับก็มาตามนัดนะครับบราวอนุวิทย์กับไก่ทองตรงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตามที่บอกครับก็อย่างที่บอกครับไม่ได้มีอะไรบิดนะครับจริงๆเนี่ยตู้แสงนะครับตู้แสงมันต้องมี Ranger นะครับตัวธาตุแสงใหม่ของปีนี้นะครับปรากฏว่าไม่มานะครับก็คงจะมีเหตุผลของเขานะนะครับว่าทำไมถึงธาตุแสงถึงไม่เอามานะครับอย่างตัว Sally Idol เนี่ยน่าจะมาอยู่ในตู้นี้นะครับแต่ว่ามันถูกย้ายไปอยู่ในแพ็กเกจอันนี้จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็รีวิวไปหมดแล้วครับใครที่อยากรู้ครับว่าไก่ทองการใช้งานล่าสุดอนุบิดการใช้งานล่าสุดนะครับหรือว่าจะเปิดบอสแสงทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วนะเข้ามาย้อนดูที่คลิปกันย้อนดูคลิปที่ช่องกันสักนิดนึงเผื่อบางคน ผมว่าคือตู้เพิ่ม rate พวกนี้มันจะมีช่วงที่แบบ rate แตกนะครับแล้วก็จะไม่มีเพิ่ม rate พิเศษนะอันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะครับมันจะไม่มีเพิ่ม rate พิเศษนะครับก็ตามนี้ไปเลยนะครับเรียกได้ว่าได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เปิดกาชาจะออกบ้างไหมตู้กาชาจะ rate แตกหรือเปล่านะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate เรียบร้อยนะครับใครอยากจัด Ranger จะจัดตู้อะไรก็จัดได้เลยนะครับ Ranger เกียร์แพ็คโอ้โหน่าโดนมากเดือนนี้นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะครับทั้งไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับแต่ว่าแพ็คเดือนนี้เกี่ยวกับ Android เอ่อไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดเองได้เลยเนี่ยเพียบเลยหลายแพ็คนะครับแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงเหมือนเดิมนะครับให้ลุงเปิดกาชาได้เลยนะเมื่อเติม Ruby แพ็ค Ruby ต่างๆนะครับจากร้านลุงนะครับว่าฝากลุงเปิดกาชาได้เลยครับใครสนใจรีบไปจัดเลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอนะครับอ่าทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่อาศัยลุงเก้าแปดแปดไปตามลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้มาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานก็จะมีคนถามว่าถ้าสมมติว่าเปิดตู้เนี้ยมันจะมี Ranger ของตัวนี้อยู่ไหมเมื่อก่อนมันเคยมีนะเมื่อก่อนมันเคยมีก็คือเปิดตู้นี้นะครับมันจะมี Ranger ตัวปกติเมื่อก่อนจะเป็นตัวปกตินะที่เป็นตัวใหม่ของเดือนนั้นนะครับก็จะมีอยู่ในตู้แต่ของปีนี้ผมไม่รู้นะครับอ่ะใครเปิดกาชากันเรียบร้อยนะครับเปิดตู้แสงนะเปิดตู้แสงแล้วมีแบบหลุดได้บอสได้โคนี่ได้มูลตัวใหม่ไหมมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงอ่าเผื่อบางคนตัดสินใจจะเปิดว่าเฮ้ยจะเปิดตู้ไหนดีนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเปิดตู้เนี้ยไม่มีแสงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เปิดตู้นี้แล้วไม่มีตัวพวกเนี้ยอันนี้ไม่แน่ใจเมื่อก่อนมันเคยมีแต่ปัจจุบันผมไม่รู้นะครับว่ายังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวแจ้งข้อมูลนิดนึงเพื่อเป็นการ ประกอบการตัดสินใจนะครับอ่ะเมื่อวานนิดนึงนะเมื่อวานที่ทำคลิปอากาศขออภัยด้วยความที่ว่า คลิปด่วนรีบทำอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ข้อมูลหลุดจากตัวเกมครับก็คือเรื่องของความสามารถผมแจ้งผิดไปนะว่าแบบเป็นต่อต้านแร่หนืดซึ่งในคลิปก็บอกว่าเฮ้ยมันงงว่ะถ้าเป็นต่อต้านแร่หนืดมันก็จะแปลกๆใช่ไหมสรุปเป็นต่อต้านการเพิ่มแร่นะครับอ่าก็จะเป็นเพิ่มแร่สามร้อยเพิ่มแร่พันนะครับคือจริงๆภาษาอังกฤษมันก็เขียนไว้อะแต่ว่าของผมมันเป็นงานด่วนนะก็เลยพลาดนะครับคือจริงๆภาษาอังกฤษมันก็ได้เขียนไว้ชัดเจนครับว่าเป็น anti mineral add อ่า mineral add ก็คือโดนแร่เพิ่มขึ้นมานะครับคือถ้าเป็นแร่หนืดเนี่ยมันจะเป็น mineral disturb อ่าซึ่งก็ยังไม่มีอ่าฉะนั้นเนี่ยอ่าที่บอกไปในเมื่อวานครับว่าอ่าต่อต้านแร่หนืดต่อต้านตัวหนืดแต่ตัวหนืดมันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลนะซึ่งไม่มีครับเป็นต่อต้านเพิ่มแร่อ่าหมายความว่ายังไงเดือนหน้าจะโคโรโบไหมอ่ะเดี๋ยวแยกทำอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะเพราะว่าก็จะเข้าสู่ครึ่งเดือนแล้วอ่าเดือนหน้าก็โคโรโบนะครับ อ่าส่วนเกมแจกอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงอันนี้แจ้งเอาไว้ในคลิปเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามมาเพียบเลยนะครับกดเข้าไปดูที่ข่าวสารกำหนดการนะครับ อ่าดาวตกอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าดาวตกเราจะไปทุบกันเดือนหน้าอ่านะครับก็ของรางวัลเพียบเยอะแยะมากมายนะครับ เขาวงกตเปิดแล้วนะครับเขาวงกตจะเปิดแบบครึ่งเดือนนะครับแล้วก็คูลดาวกุญแจนะครับก็จะไวขึ้นมาอีกหนึ่งชั่วโมงครับก็จะมีแจกรูบี้นะครับยังไม่รู้เท่าไหร่นะตกกระชานะครับ แล้วก็กบไม่มีกบเก้าดาวอันนี้คือ ก็ตามนั้นแหละนะ อ่าตรงนี้พอไปแจก ในวันสุดท้ายปุ๊บนะครับรูบี้ก็อาจจะทันไม่แน่นะอาจจะทันเปิดของเดือนนี้คือถ้าไม่ทันก็ไปเปิดโคโรโบแล้วกันนะทั้งรูบี้และตกกระชากนะครับฉะนั้นเนี่ยของเดือนนี้มันก็เลยแบบเฮ้ยพอจะเปิดได้เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีรางวัลมาให้อีกนะครับ อ่าส่วน หอสมุดลึกลับพิเศษ หอสมุดลึกลับพิเศษอันเดี๋ยวรอดู นะครับ ว่ามันมาตามปกติหรือว่าจะมีแบบเปิดทั้งสัปดาห์ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับอ่าส่วนอันนี้ อ่านะครับบิงโกนะครับบิงโกก็จะมาในวันที่สิบหกตอนสิบโมงเช้าแจกรูบี้เหมือนกันเนี่ยรูบี้ตกกระชานะแต่ว่าไม่มีกบเก้าดาวนะครับ ไม่มีตั๋วสิบปีครึ่งด้วยเพราะตั๋วสิบปีครึ่งจะเป็นการแจกนะครับในตารางล็อกอินพิเศษวันที่สิบเก้าอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ มาเปิดกาชากันครับผมแบ่งเปิดนะ อ่าแม้ว่าตั๋วกาชาจะมีเยอะแยะมากมายครับก็จะขอเป็นการแบ่งเปิดนะครับอาจจะเปิดสักหกสิบใบ เพราะว่าไอดีหลักผมอะไม่มีไก่ทองอยากได้ไก่ทองมากนะครับเพราะว่าจะเอามา combo แร่หนืดอ่าเพราะว่าความสามารถไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะต่อต้านแร่หนืดนะ อ่าฉะนั้นนะครับความสามารถ combo นี้ไปกันยาวๆนะครับ อ่าส่วนมืดเก่าผมยังไม่ได้ถามนะ ถ้าถามก็รู้ครับให้ได้ลุ้นกันบ้างนะครับ อ่านะครับซึ่งตู้แสงเนี่ยจะมาหนึ่งสัปดาห์ครับก็จะมาวันที่สิบสามวันนี้ครับก็น่าจะไปจบประมาณสิบแปดใช่ไหมส่วนมืดก็จะมาต่อจากแสงจบแสงจบปุ๊บมืดก็มาต่อทันทีนะครับสองตัวเหมือนกันนะ อ่าทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นตัวไหนบ้าง ส่วนเฉลยยังยังไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวไว้ไปถามกลัวเดี๋ยวแบบถามแล้วเขาเฉลยตัวเดียวแล้วมันตรงกับตัวที่เราคาดการเอาไว้นะว่า เออผมคาดการณ์ว่าบอสผู้กันน่าจะมาขายกันบินเนาะอ่าแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้รู้เฉลยครับไม่เหมือนอนุบิกกับไก่ทองนะอันนี้ผมรู้เฉลยตั้งแต่ในไลฟ์นู่นเลยครับ ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคืออย่างที่บอกว่าถ้าติดตามดูคลิปเนี่ยข้อมูลที่เอ่อได้จากทีมงานทีมงานก็ได้จากผู้พัฒนาโดยตรงนะครับแต่อย่างที่บอกว่าคือข้อมูลเวลาที่ได้มานานๆแบบนี้เนี่ยถ้าอยู่ดีๆผู้พัฒนาเขาจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนได้อ่าแต่อย่างเงี้ยคือตรงเป๊ะก็ตรงเป๊ะก็อย่างที่บอกเพราะว่าเขาแจ้งมาตามนั้นมันก็คือตรงตามนั้นแต่ถ้าสุดท้ายมันมีการเปลี่ยนแปลง ก็ไม่ได้มีอะไรผิดเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาจากต้นทางนะแบบแผนก็จะแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับโอ้โหกันบินครับแม็กเรียบร้อยออกทำซากอะไรครับพี่เปิดตู้สิบปีครึ่งก็มีนะตู้สิบปีครึ่งบินการบินนี่โหออกเกลื่อนมากนะครับ เหมือนแบบว่าจะมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับบินการบินไหมนะครับ อ่าหรือว่าแบบเกมจะเน้นขายกันบินไหมเพราะว่าบินดุเหลือเกินนะครับส่วนบินดุทำคลิปบอกไปหมดแล้วครับอ่าคริสต์มาสก็ว่ากัน คืออย่างที่บอกว่าปลายปีนี้ มันมีอะไรแบบเตรียมจะเข้ามาอีกเพียบเลยทีเดียว อ่าก็สนุกกันนะในช่วงสิ้นปีนี้นะครับปีหน้าก็ว่ากันใหม่ครับเกมเปิดยาวๆทำคลิปบอกไปหมดแล้วทุกอย่างจริงๆอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยข้อมูลจากผู้พัฒนาที่เรารู้นะเราก็จะ บอกนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ชอบ <laughs> เออแม้ว่าญี่ปุ่นเขาจะแบบอืม TKrangers อีกแล้วอะไรประมาณนี้แต่เราก็อยากจะบอกนะอยากจะให้ได้รู้กันนะครับ ว่าแบบเกมเขาจะทำอะไรยังไงนะครับ อ่ะดูจะออกตั้งตัวไหม อยากได้ไก่ทองมากๆนะครับถ้าได้ดูบิทก็คือเอาไปตีบวกนะ อ่าเพราะว่านิวบิทผมก็ ใจอยู่ครับอ่ะเพื่อนๆเปิดแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวผม ลงทุนนิดนึงแล้วกัน ซื้อสามใบแล้วก็เปิดอีกยี่สิบ อ่ะดูดิ จะได้ไหม โอ้โหเหรียญตากิวไอดีนี้ผมจะเกี้ยงอยู่แล้วเนี่ย ซื้อในร้านนี้ดีกว่าผมแลกมาหรือยัง ไอ ดี หลัก อ๋อยังไม่ได้แลกเลยโอ้โหสบายดิพี่ เออแลกเลยครับ แลกไปเพื่อน อ่าเกียร์ผมไม่เอาแล้วนะ เกียร์นะครับ เกียร์นี่ท้อแท้แล้วนะ ยอมแพ้นะครับไอดีหลักเดี๋ยวไว้ไปเปิดใน ไอ ดี อื่นๆที่รูบี้น่าจะพอแล้วกันหรืออาจจะไม่พอผมเก็บไปลุ้นเดือนหน้าแล้วผมยอมแพ้แล้วกับเกียร์จันทานะทั้งเปิดให้ทางบ้าน เจ็ดพัน นะครับอ่าทั้งเปิดให้ตัวเองเนี่ยผมว่าแบบ อ้ามาเรียบร้อย จบครับ เรียบร้อยโอ้ไอดีหลักจนได้นะผมยังไม่เคยมีบราวไก่ทองครับอ่านแน่นอนนะ โอ้โหแล้วจะเอาแทนแทนตัวไหน อ่าตัวที่ผมว่าจะต้องโบกมือลานะอันนี้ต้องบอกก่อน คือคนจะแบบบ่นเยอะมากนะครับว่าแบบเฮ้ยทำไมโคโรโบนะครับหรือแม้กระทั่งตัวแสงมืดใหม่นะครับที่แบบว่าบางทีมาเดือนเดียวแล้วก็แบบพอข้ามเดือนปุ๊บการใช้งานก็จะ ดูไม่ดีเลยอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าถ้า Ranger เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นเก่าผมว่าเขาน่าจะรับรู้ความรู้สึกได้นะว่า Ranger ประเภทไหนที่มันมักจะเก่งได้นานๆนะหรือว่า Ranger ประเภทไหนเนี่ยพอข้ามเดือนถ้ามันมีตัวใหม่แทรกเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดทีมนะจริงๆตัวนี้ไมกี้อ่ะผมใช้แล้วก็ต้องบอกบอกว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับตัวนี้จริงๆคือยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอื่นๆนะมันไม่มี combo อะไรนะครับและด้วยความที่ว่าตัวกระโดดข้ามแล้วก็ combo หยุดห้าเนี่ยผมก็มีเอเลนอยู่เอเลนก็มีการโดน nerf มานิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเอาตัวนี้ออกแหละนะเพื่อที่จะมา combo แร่หนืดครับเพราะว่าตัวเบลล็อกอ่าผมก็เก้าดาว max นะครับแร่หนืดอันนี้เหมือนกันนะอ่ามีความสามารถเนี่ยครับที่ผมว่าไม่กล้าเปลี่ยนเพราะกลัวเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วแบบมันหลุดไปอันอื่นนะครับยิ่งหลุดมาเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนี่แย่เลยนะอยากจะได้ร่างโคลนมากๆครับแต่ว่าไม่กล้าเสี่ยง อ่าเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเคได้ไก่ทองมาเรียบร้อยแต่ว่าได้ไก่ทองมาปัญหาก็คือต้องขึ้นเก้าดาวเวลร้อยสิบแล้วก็ให้ได้ความสามารถแร่หนืดนะเพราะว่าไก่ทองเนี่ยมันอยู่ในความสามารถเก้าดาวอันนี้ก็เหนื่อยอีกผมอาจจะไปลงทุนกับไก่ทองแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ทำเก้าดาว max นะอาจจะใช้เป็นเก้าดาวเวลร้อยหกสิบอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับไอ้นี่รักเปิดได้เรียบร้อยอ่ะเพื่อนๆเปิดได้อะไรยังไงมาคอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงแล้วก็ ตัวบอสมืดนะครับโพนี่มูนตัวใหม่อยู่ในตู้แสงไหม อ่านะเผื่อมันจะแบบว่ามีเชื่อมโยงอยู่ในตู้จริงๆตู้มันก็น่าจะต้องบอก rate นี่หว่าใช่ไหม อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า มีไหมนะครับ โหเดี๋ยวมันต้องมานั่งไล่ดูเยอะเลยอยู่เหมือนกันนะอ่า rate หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย rate มันให้เยอะเป็นพิเศษแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีเพิ่ม rate พิเศษนะ อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับ ว่า rate มันอยู่ในตู้ไหมจริงๆมันน่าจะไล่จากตัว ใหม่ล่าสุดอยู่ข้างบนไหมเนี่ย อ่ะซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนนะบางทีเขาก็เขียนไว้ตามนี้แต่จะมีตัวแบบหลุดมา ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อ่ะผมดูแบบนี้อาจจะแบบ จะรู้ไหมเนี่ย จะรู้ไหม บอสโคนี่ มูน อ่า ให้เพื่อนๆมาบอกดีกว่าเพราะว่าบางทีดูในนี้แล้วเดี๋ยวเกิดแบบว่าเปิดจริงแล้วมันออกนะเพราะผมว่าน่าจะเปิดกันนะเพราะว่าตู้นะเพราะเอาตรงๆนะเพราะว่าที่เราเปิดมาเนี่ยไอ้พวกตู้แบบนี้ส่วนใหญ่มันจะออกเป็นช่วงหลุดนะเดี๋ยวพอมันหลุดมันก็จะหลุดเยอะมากพอมันไม่หลุดเลทไม่แตกมันก็จะเงียบๆนิดนึง เฮ้ยนี่มีโคนี่ลูกสาวเศรษฐีเออไม่ใช่ดิลูกสาวเศรษฐีมัน อ่าเป็นตัวโคนี่รอบไก่ทองนะครับ สาวน้อยเจ้าของโรงแรมเอ้ยตัวไหนมูลในอำเภอมีนี่ว่าเฮ้ยมีมูลในอำเภอโคนี่สาวน้อยโรงแรมนะครับ อ่ะแล้วอย่างนี้บอสก็ต้องมีไหมเนี่ย เออมีนะสรุปมีตัวใหม่นะ แล้วทำไมมันเป็นแบบแทรกๆอยู่ในนั้นวะงงอยู่เหมือนกันครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ผมมองไม่ทันนะอ่ะใครเห็นบอสมาบอกกันสักนิดนึงนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไอ้สมัยก่อนอ่ะมันจะมีตัวปกติอยู่ในตู้นี้อ่ะฉะนั้นเนี่ยอยากได้มูนอยากได้บอสแถมมาอ่ะอยากได้มูนอยากได้โคนี่แถมมานะตัวใหม่ก็เปิดตู้นี้มีนะครับแต่บอสผมมองไม่ทันนะอ่ะมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงดีกว่านะครับว่าอะไรไงครับอ่ะส่วนหลักสูตรการเข้าเกมผมเข้าเกมมาเป็นบอสเก้าดาวเหมือนเดิมนะผมเข้าเกมมาเป็นบอสเก้าดาวเหมือนเดิมครับใครจะลองทรงลองสูตรนะครับก็ไปจัดกันได้ครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดนะครับทั้งไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับอ่าแต่บริการพิเศษจากร้านลุงนะครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกระชาได้เลยครับอ่าหรือแพ็คหรือว่าแพ็คที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Ruby นะ Android ก็จัดเองได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะขอให้โชคดีนะอยากให้ได้ทุกอย่างจริงครับ Ranger Gear Pack นะครับอ่าจะได้เล่นกันสนุกสนุกไปยาวๆนะครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยสิ้นปีนี้นะครับโหมีอะไร น่าสนใจอ่ามาอีกเพียบเลยนะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ